อ่ะครับท่านผู้ชมมีชื่อท่าน เขามาเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ เข้ามาติดตามกันฮานอยวันนี้ อ่ะนะครับผม ฮานอยวันนี้ เมื่อวานนี้อ่ะแอดให้ทำให้สถิติให้ดูนะครับผม เมื่อวานนี้ อ่า แตก นะครับผมแตกสองนอย อ่าแตกสองคู่คือรอบปกติอ่ารอบพิเศษ อ่าไม่เข้ารอบ วี ไอ พี เข้านะครับผมเมื่อวานนี้เข้ารอบ วี ไอ พี ห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์ตรงๆแล้วก็สามศูนย์ อ่ะครับมาชมกันต่อครับผม เมื่อวานนี้แตกสองนอยอ่ะครับพี่น้อง วันนี้จะกี่นอยจากเซียนกัณฑ์เอนกมาดูกันต่อเลยครับผม อ่ะคันที่เล่นฮานอยเมื่อวานนี้อ่ะคงโชคดีกันนะครับ อ่ะฮานอยวันนี้ นี่ครับ เห็นว่าครับผม ขอโทษขออภัยที่ได้ด้วยครับผมเพราะว่าบางครั้งแอดก็พูดภาษาภาคกลางคละกับภาษาอีสานคือปนกันไปนะพี่น้องชม บางพื้นที่อ่ะอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะบางพื้นที่อาจจะฟังรู้เรื่องนะครับผม แกก็เลยพูด ภาษาภาคกลางกับภาษาอีสานปะปนกันไปนะครับเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเป็นสัญลักษณ์ คือบางทีบางที่ก็ไม่ใช่แต่ภาคอีสานดูนะครับผมมีภาคใต้ภาคเหนือเขาก็ดูคลิปของแอดด้วยแล้วก็ต่างประเทศ ทั่วโลกพี่น้องชม ก็เลยพูดภาษาภาคกลางและภาษาอีสานปะปนกันไปนะครับผมก็ขอโทษขออภัยที่หลายครับผมอ่ะมาเบิ่งฮานอยกันมื้อนี้ครับผม ฮานอยมื้อนี้ อ่ะของวันที่ อ่ะจากเซียนกัณฑ์เอนกนะครับผมอ่ะ เซียนกัณฑ์เอนก เซียนกัณฑ์เอนกนะครับ นี่ครับผม ของวันที่นะครับผม ของวันที่ เก้านะครับผม ของวันที่เก้า เก้ากค หกหาด้วยพี่น้องเด้อ นี่ของวันที่คือมื้อนี้แหละพี่น้องชมเนี่ยคือวันนี้ มาดูกันนะผม ว่าเซียนกันจับคู่ให้ตัวไหนบ้างนะครับผม ก็มี หก สอง สองแปดครับผม สองหนึ่ง สองห้า นะครับผมนี่คือ เมื่อวานนี้นะครับ อ่ะคือวันนี้ทานโทษครับผม อ่ะมีอีกนะครับผม หกแปด ทำให้สวยๆนะครับผม หนึ่งหก หกห้า แปดหนึ่ง แปดห้าครับผม และหนึ่งห้าครับผม นี่ครับทั้งหมดจะมีอยู่ อ่าสิบคู่สิบชุดสิบ หางนะพี่น้องผู้ชม ในบรรดาสิบหางสิบคู่นี้ อ่ะมันก็เป็นทั้งสี่น้อย อ่าสี่รอบนะครับผมไม่ใช่รอบสองรอบเท่านั้น อ่าสี่รอบจัดภายใน สิบชุดนี้อ่ามาดูเลขสามตัวอ่ามาดูสามตัวกันนะครับ สามตัวมีตัวไหนบ้างอ่าสามตัวก็มี อ่ะเอาหมึกแดงกันเลยครับผม แปดหนึ่งห้า หกแปดหนึ่ง สองหกแปดนี่ครับคือเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัว ของ ฮานอยวันนี้ครับผม ฮานอยวันนี้ ที่มองเห็นกันเยอะๆแต่เยอะแต่ก็เข้าทุกวันนะครับผม มันรวมกัน รวมกันสี่รอบสี่นอยมีนอยไหนบ้าง มาดูกันครับผม นอยเฉพาะกิจ นอยเฉพาะกิจครับผม รอบแรกนอยเฉพาะกิจรอบที่สอง รอบพิเศษ ครับผมรอบที่สาม รอบปกติ รอบสุดท้ายคือรอบ วี ไอ พี นี่ครับผม ทั้งหมดจะมีอยู่สี่รอบสี่นอยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สี่นอยนี่นะครับผม เอฟ ซี ชวนอ่าส่วนมาก ส่วนมากจะเข้ารอบ อ่าปกติกับรอบ วี ไอ พี ไม่เคยพลาดนะเข้าตลอดนะครับผมรอบสุดท้าย อ่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนตัดเลน ถ้าจะเล่นทุกรอบก็ได้หรือจะเอารอบเฉพาะที่ เอฟ ซี ชอบ ก็ได้นะครับผม นี่คือฮานอยจากเซียนกันมาแล้วครับผม อ่ะทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อย่าว่าแอดอ่านซ้ำดูเด้อพี่น้องเด้ออยากจะให้ เอฟ ซี เข้าใจนะครับเด้ออยากให้ เอฟ ซี เข้าใจ ในการเขียนตัวเลขแล้วก็ในการ ถึงเขียนออกไปแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจอีกรอบนะครับผมของวันที่เก้า นะวันที่เก้า กคหกห้า จับคู่ก็มีหกสอง สองแปด สองหนึ่ง สองห้า แล้วก็หกแปดหนึ่งหก หกห้า แปดหนึ่งแปดห้า หนึ่งห้าส่วนเลขสามตัว แปดหนึ่งห้าหกแปดหนึ่ง สองหกแปดนี่ครับท่านผู้ชมอ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อฮานอยวันนี้เอาไปรวยไม่เลิกกันในพี่น้องผู้ชม เอาไปรวยกันไม่เลิกครับผม รวยแบบรายวันกันนะครับเด้อ เอาส่วน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะครับผม เลขเป้าหมายความว่าเลขเบิ้ลนั่นแหละพี่น้อง เบิ้ลนะอาจจะชี้แจง เรียนรู้ภาษาไทยภาษาภาคกลางวันละคำสองคำนะพี่น้องพร้อมไปพร้อมกันเลย คำว่า อ่าคำว่า อ่าเลขเป่าเลขเป่าก็คือเลขเบิ้ลนั่นแหละพี่น้อง อ่าก็คือเลขเบิ้ลเราเรียกว่าเลขเบิ้ลเป็นภาษาภาคกลางนะครับผมอ่ะ อ่ะเรียนวันนี้เรียนไปหนึ่งคำวันพรุ่งนี้เรียนต่อนะครับผม อ่ะครับฮานอยวันนี้มาแล้วครับผม มาแล้วด่วนจีไปรษณีย์จ้าครับผม จากเซียนกันเนกวันที่เก้านะครับผมอ่ะเอารีบไปจัดหากันนะพี่น้อง อ่ะ เมื่อวานนี้แตกสองนอยนะครับผม นี่ครับแตกสองนอย แตกสองนอยคืออ่ะแตกสองนอยคือในรอบ วี พี นะครับผมนะครับผม เข้าตัวนี้สามสิบกับห้าสิบเมื่อวานนี้ครับผม อ่ะวันนี้ให้มาตัวนี้ อ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อ อ่าสุดท้ายท้ายคลิปนี้ เอฟ ซี อ่ากดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยครับผม ขอให้ เงินได้นองทองไหลมาสู่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ